เห็นถึงร่องรอยของวัฒนธรรมของที่ แผ่อิทธิพลนะครับเข้ามายังพื้นที่อำเภอสูงเนินแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาวสูงเนินนะครับแล้วก็ชาวไทยทุกคนนั่นแหละเพราะว่าถือว่าเป็นสาธารณสมบัติเป็นมรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติหลังจากที่เราเสร็จจากปราสาท ทั้งสามหลังแล้วนะครับเราจะมาปิดกิจกรรมกันที่เมืองโบราณเสมาแน่นอนนะครับโบราณเสมาเป็นหลักฐานประจักษ์พยานสำคัญของจุดเริ่มต้นประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับเพราะว่าเราพบร่องรอยวัฒนธรรมทวารวดีเช่นเดียวกับพื้นที่ภาคกลางในหลายจังหวัดของประเทศไทยนะครับนอกจากนี้ยังปรากฏร่องรอยของวัฒนธรรมของโบราณที่มีการอยู่อาศัยต่อเนื่องเรื่อยมานะครับปรากฏหลักฐานให้เห็นจากโบราณสถานหลายแห่งในพื้นที่เมืองเสมาเพราะฉะนั้นเรา สำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมานะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านเดินทางไปร่วมกิจกรรมกับเราโดยรถจะมีทั้งหมดสองรอบด้วยกันนะครับคือเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นอยากให้ทุกท่านเดินทางไปพร้อมกับเรานะครับไปประสบ ไปเยี่ยมชมหลักฐานไป รับรู้นะครับถึงความสำคัญและก็ร่องรอยของโบราณสถานในพื้นที่บริเวณนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจบูธของเรานะครับเตรียม ใบลงทะเบียนมาให้ทุกท่านนะครับเราจะอยู่บริเวณโรงลิเกที่ตั้งอยู่เมื่อคืนนี้นะครับป้ายจะเขียนว่ากรมศิลปากรนะครับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายก็ยินดีต้อนรับนะครับรถจะออกในอีกครึ่งชั่วโมงนะครับเรายังมีที่นั่งเหลือให้กับทุกท่านอีกประมาณสิบที่นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านประชาสัมพันธ์ทุกท่านนะครับเรามีของเบรกให้ด้วยนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้ทราบแล้วก็เชิญชวนไปเยี่ยมชมโบราณสถานไปพร้อมกับเราครับขอบคุณครับ
จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญร่วมงานเทศกาลไหว้พระนอน ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีสักการะ พระพุทธไสยาสน์อายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี สมัยทวาราวดี ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม พัฒนาต่อยอด สร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมภายในงาน ประกอบด้วย ขบวนอัญเชิญบายศรี อัญเชิญผ้าห่มพระนอน การรำถวายบูชาพระนอนของสตรีชาวอำเภอสูงเนินกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน พิธีบวงสรวง พิธีห่มผ้าพระนอน และพิธีเปิดงานวันที่ สิบสอง กรกฎาคม เวลา สิบเก้า นาฬิกา การประกวดวาดภาพ ประกวดทำอาหารจากส้มโอ เสวนาวิชาการ ชมการแสดงโขนจากกรมศิลปากร การแสดงแสงสีเสียงจำลองประวัติศาสตร์ ลิเกโคราช ศรรักเพชรวิเชียร พร้อมนุ่น เนตรชนก และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเด็กและเยาวชน มาร่วมกราบสักการะองค์พระนอน นั่งรถเที่ยวชมโบราณสถาน ชมชิมช็อปสินค้าชุมชนท้องถิ่น อาหารพื้นบ้านท้องถิ่น ของดีบ้านฉัน ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ตลอด สาม วัน กับงานเทศกาลไหว้พระนอน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา